เจ้าวัดและแม่ย่าคือผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวกะเหรี่ยงโผล่ด้ายเหลือง คำว่าเจ้าวัดมาจากกิจวัตรหรือการปฏิบัติตามแบบพระหรือผู้ทรงศีลเจ้าวัดผู้ชายเรียกว่าโบคูส่วนภรรยาเจ้าวัดจะเรียกว่าแม่ย่าหรือโบมือ เจ้าวัดจะนุ่งขาวห่มขาว นุ่งสรงขาวมีผ้าสีขาว และไว้ผมยาว โดยมีการมัดเกล้ามวยผมที่ด้านหน้า และใช้ผ้าขาวโพกศีรษะ ส่วนแม่ย่าจะนุ่งห่มด้วยเสื้อกะเหรี่ยงสีแดงนุ่งผ้าซิ่นแดงที่ทอจากกี่เอว มีการประดับด้วยกำไลข้อมือต่างหู และสายรัดคอที่ทำจากลูกปัดเล็กๆหลากสี เจ้าวัดและแม่ย่าถือเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณและเป็นผู้นำในการประกอบพิธีกรรมของชาวกะเหรี่ยงด้ายเหลือง ซึ่งคำว่าด้ายเหลืองก็มาจากด้ายที่ทำจากฝ้ายและย้อมสีเหลืองที่นิยมผูกที่ข้อมือของชาวกะเหรี่ยงที่ทำกันในพิธีไหว้เจดีย์ ชาวกะเหรี่ยงด้ายเหลืองมีความเคารพในธรรมชาติดินน้ำป่าไม้ และเชื่อว่าธรรมชาติมีผู้คุ้มครอง และธรรมชาติและสิ่งเหนือธรรมชาติก็คุ้มครองและปกป้องมนุษย์ เช่นดินคือแม่ธรณีน้ำคือแม่คงคาและข้าวคือแม่โพสพ ดังนั้นวัฒนธรรมและความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงด้ายเหลือง จึงสะท้อนให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ความเกี่ยวโยงกับเนื้อตัวร่างกายกับความเป็นชาติพันธุ์ ที่มีความซับซ้อน และน่าสนใจในการศึกษาทางมานุษยวิทยา
คำถามสำคัญก็คือมานุษยวิทยาว่าด้วยร่างกาย Anthropology of the Body นะครับ ศึกษาเกี่ยวกับอะไรนะครับทำไมเราถึงสนใจศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของร่างกาย ร่างกายกลายเป็นประเด็นหรือเป็นข้อถกเถียงสำคัญในมิติทางสังคมวัฒนธรรม การเมือง หรือแม้แต่ทางด้านการแพทย์ ดังนั้นประเด็นเรื่องของร่างกายจึงกลายเป็นศูนย์กลางของการศึกษา และทำความเข้าใจนะครับ มนุษย์ในมิติทางสังคมวัฒนธรรม มานุษยวิทยาว่าด้วยร่างกายถือเป็นสนามย่อยนะครับของสาขามานุษยวิทยานะครับ ซึ่งการทำความเข้าใจร่างกายโดยปกติ จะทำความเข้าใจร่างกายผ่านมิติทางชีววิทยานะครับ และลักษณะทางกายภาพเป็นหลัก แต่มานุษยวิทยาว่าด้วยร่างกาย จะเน้นศึกษาความสัมพันธ์ของร่างกาย กับมิติทางการเมืองเศรษฐกิจสังคม หรือแม้แต่เรื่องของวัฒนธรรม ดังนั้นร่างกายของมนุษย์จึงเป็นสิ่งที่ถูกประกอบสร้างขึ้นจากความสัมพันธ์ทางสังคมที่มีความซับซ้อน
ในโลกทัศน์ของชาวกะเหรี่ยงโผล่ด้ายเหลืองมีความเชื่อเรื่องขวัญในร่างกายที่มีทั้งหมด7ขวัญ ขวัญจะมีทั้งขวัญดีและขวัญร้ายขวัญที่7ถือเป็นน้องสุดท้องที่มีความสำคัญ และเป็นขวัญที่ช่วยปกปักรักษาร่างกายของมนุษย์ชาวกะเหรี่ยงก่อนทานอาหารมื้อปกติ จึงนิยมทานข้าวเปล่าสามคำและน้ำเป็นอันดับแรกที่สะท้อนว่าชาวกะเหรี่ยงด้ายเหลืองสืบเชื้อสายเจ้าวัดที่ต้องถือศีลกินผักเป็นสำคัญ
ก็พระฤาษีก็ประกอบพิธีกรรมเราต้องใช้พิธีกรรมใหม่ให้ชุมชนกะเหรี่ยงก็จะมี มีเจ้าวัด
ครับ
มันแล้วก็มีศาลา
ครับ
มีเจดีย์
ครับ
แล้วก็ผูกแขนให้
อืม
ผูกแขนให้ ก็ทำให้เสร็จเบ็ดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ต่อมาก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
มีอีกที่หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเขาสนใจเข้ามาก็ให้พระฤาษีองค์นี้ทำพิธีให้เขาบ้าง
ครับ
ก็ทำแบบนี้แหละ
อืม
ทีนี้พระฤาษีบอกว่า คือเขาเองเนี่ย เวลาพูดว่ามาก็ต้องมา
ครับ
พูดว่ากลับก็ต้องกลับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาคงไม่มีแล้วเขาบอก
อืม
เขาก็จะกลับไป
ครับ
คือก็ต้องพูดด้วยสัจจะนะถึงเวลามาเขาก็มาถึงเวลากลับก็ต้องกลับ
ครับ ครับ
ไม่มีเวลาที่จะประกอบพิธีให้พวกเขาแล้ว
อืม
แล้วเขาก็แนะนำว่าก็ไม่เป็นไร
ครับ
ถึงไม่ทำพิธีให้ก็พวกเองก็เอาอย่างนี้ก็บอกเอาด้ายเหลืองเนี่ย7
ครับ
เส้น
ครับ
มารวมแล้วก็อธิษฐานกับพระพุทธเจ้า
ครับ
แล้วก็ผูกมันก็ดีเหมือนกัน
อืม
เขาก็กลับไป เสร็จแล้วก็คนกลุ่มหนึ่งเนี่ย
ครับ
เป็นด้ายเหลืองเหมือนกัน
ครับ
ทางกลุ่มเราเนี่ยเขาเรียกเนี่ยรูปบ่องสร่องใช่ไหมเพราะพระฤาษีทำพิธีให้เสร็จ
อ๋อ ครับ
แต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย พระฤาษีแนะนำเฉยๆไม่ได้ทำพิธีให้ละ
ครับ อืม
เวลาจะผูกแขนก็ต้องเอาด้ายเหลืองอธิษฐานกับพระพุทธเจ้า
อ๋อพระพุทธเจ้าเอง
เขาเรียกลูกบองแกะ
ลูบองเกียครับ
ลูกบองแกะลูกบองก็หมายถึงด้ายเหลืองแกะก็พระพุทธเจ้า
ครับ อืม คือก็คือ
ความหมายอยู่กัน
ไม่ได้ทำกับฤาษีฤาษีไม่ได้เป็นคนผูกทำให้
ไม่ได้ทำให้หรอกแต่ว่าฤาษีเขาแนะนำให้ทำ
ต้องอธิษฐานเองกับพระพุทธเจ้าอ๋อ
ฤาษีเขาแนะนำให้ทำอย่างนั้น
ครับ
ทีนี้มันจะมีอยู่ทางนู้นทางศรีสวัสดิ์
ศรีสวัสดิ์
ทางเซมาเกทางนั้นก็ยังมีเยอะ
อันนั้นจะเป็นรูปบองเกีย
ลูกบองแกะ
ครับอืม
ความหมายอยู่ตรงนี้อาจารย์
ครับ ถ้าเป็นแถวเราสุพรรณอุทัยนี้จะเป็น
ลูกบองสล่องเนี่ยจะมาแค่เนี่ยติงตก
อ๋อติงตก
ข้ามฟากเขามาทางนี้นะ
ครับ
จะมีเจ้าวัดอยู่
ครับ
แล้วก็ทางนี้ก็จะไปถึงภูเมนนั่นแหละ
อ๋อ ครับ
บทสามจังหวัดเนี่ย
ครับ อืม
ทีนี้เราก็สังเกตอย่างหนึ่งไอ้ผ้าเสื้อที่ผู้หญิงเขาใส่นะสิ่งทอสิ่งอะไรต่างๆเนี่ยลายนู่นลายนี่เยอะแยะมากมายนะ
ครับ ครับ
ถ้าหมู่บ้านที่มันไม่มีเจ้าวัดแล้วเนี่ยเขาก็ทอไม่ค่อยเป็นแล้ว
อ๋อ
ตัวยังกลุ่มไม่บ้านเราเนี่ยทอผ้าไปลายไปเนี่ยนะ
ครับ
ที่อื่นไกลๆนี่มันถ้าไม่มีเจ้าวัดนะลายแบบนี้อัตลักษณ์ตรงนี้ไม่ปรากฏละ
อืมไม่ปรากฏ
ทำกันไม่เป็นละ
คืออัตลักษณ์ของผ้า
แต่ถ้ายังมีเจ้าวัดอยู่เนี่ย มันอนุรักษ์
ครับ
สิ่งเหล่านี้ไว้ได้
อ๋อ เรื่องลวดลายเรื่องสัญลักษณ์ต่าง
มันก็
โลกทัศน์ของชาวกะเหรี่ยงจึงสัมพันธ์กับการนับถือเจดีย์และพระพุทธเจ้า โดยแบ่งกะเหรี่ยงออกเป็นลูกบ่องเคี้ยลูกบ่องเสดิงที่เป็นฝ่ายด้ายเหลืองส่วนลูกบ่องเคอสะล่องเป็นกะเหรี่ยงที่ฤาษีทำพิธีให้ ดังนั้นอัตลักษณ์ของชาวกะเหรี่ยงโผด้ายเหลือง จึงสัมพันธ์กับศาลาเจดีย์เจ้าวัดและแม่ย่ารวมทั้งการผูกข้อมือด้วยด้ายสีเหลืองที่ย้อมด้วยขมิ้น ตัวตนและร่างกายของชาวกะเหรี่ยง จึงถูกประกอบสร้างจากความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากับธรรมชาติ สิ่งที่เหนือธรรมชาติ ประเพณีวัฒนธรรม ในชีวิตประจำวัน พวกเขาสะท้อนความเป็นลูกหลานเจ้าวัดที่ยังคงรักษาประเพณีวัฒนธรรม การแต่งกาย การใช้ภาษาเพื่อบ่งบอกความเป็นชาติพันธุ์กะเหรี่ยงโผล่ได้เหลืองอย่างเหนียวแน่น เมื่อถึงพิธีไหว้เจดีย์วันสุดท้ายชาวกะเหรี่ยงจะต้องเข้าไปในไร่เพื่อตัดต้นไม้มาทำต้นกัลปพฤกษ์ที่บริเวณสะดึงหรือเจดีย์ของพระศรีอริยเมตไตร การตัดต้นไม้จะเลือกลำต้นที่ตรงสวยงามมีกิ่งก้านเยอะสำหรับห้อยสิ่งของต่างๆ ก่อนตัดต้องมีพิธีขอขมา และพรมน้ำขมิ้นบอกกล่าว แม่ธรณีทุกครั้งก่อนที่จะใช้ขวานหรือมีดฟันต้นไม้ที่แสดงให้เห็นการให้ความเคารพต่อธรรมชาติ และมองว่าต้นไม้ก็มีชีวิตเช่นเดียวกับมนุษย์ และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่ชาวกะเหรี่ยง จึงไม่ได้ผูกขาดความเป็นเจ้าของทรัพยากรธรรมชาติแต่อย่างใด ความสัมพันธ์ในส่วนนี้เห็นได้จากพิธีกรรมในอดีตของชาวกะเหรี่ยงเรียกว่าพิธีกรรมผู้ดีพงหรือการนิยมเอาสายสะดือของเด็กแรกเกิดไปใส่ ในกระบอกไม้ไผ่แล้วนำไปผูกไว้ที่ต้นไม้ที่สวยงามแข็งแรงที่สุด เพราะเชื่อว่าเด็กจะเติบโตเช่นเดียวกับต้นไม้ในอนาคต ต้นไม้ที่ถูกเลือกตัดจะถูกเลาะกิ่ง และก้านบางส่วนออกและเหลือเอาไว้ใช้สำหรับห้อยสิ่งของก่อน ที่จะนำต้นกัลปพฤกษ์กลับไปยังเจดีย์บ้านเจ้าวัด เมื่อไปถึงบริเวณเจดีย์ที่จะใช้ปักต้นกัลปพฤกษ์จะนำมีดมาเลาะเปลือกไม้ออกให้เห็นแกนข้างในสีขาวรวมถึงกิ่งก้านก็จะถูกปลอกเปลือกด้วย หลังจากนั้นจะนำน้ำขมิ้นผงขมิ้นมาชโลมต้นจนเป็นสีเหลืองทอง ดังนั้นต้นไม้ก็เปรียบเสมือนร่างของผู้มีบุญ และเป็นสัญลักษณ์แทนสิ่งเหนือธรรมชาติ ดังเช่นเสาที่เรียกว่าเสาหลักกับเสาโทที่ใช้แทนเจ้าวัดและแม่ย่า โดยที่เจ้าวัดเป็นตัวแทนของฝ่ายพระพุทธเจ้า และแม่ย่าคือตัวแทนของแม่ธรณี ในช่วงเย็นชาวกะเหรี่ยงจะนำเอาสิ่งของต่างๆ เช่น ผ้าทอผ้าซิ่นย่ามสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ มาแขวนที่ต้นกัลปพฤกษ์ก่อนยกเสาขึ้นตั้งให้ตรงบริเวณด้านข้างเจดีย์ กัลปพฤกษ์จึงเป็นตัวแทนของยุคพระศรีอริยเมตไตร และเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ การเฉลิมฉลองปีใหม่ของชาวกะเหรี่ยงโผล่ได้เหลือง ในวันที่ 2 ของการไหว้เจดีย์จะมีพิธีกรรมการรดน้ำเจ้าวัดโดยการเตรียมน้ำอบน้ำขมิ้นมาผสมน้ำ และรดน้ำให้กับเจ้าวัดจากนั้นจะซักเครื่องนุ่งห่มเจ้าวัดแม่ย่าให้สะอาด ซึ่งผู้ใดซักเสื้อผ้าให้กับเจ้าวัดแม่ย่าจะได้บุญมากร่างกายของเจ้าวัดแม่ย่าจะถูกเช็ดอาบน้ำปะแป้งและสวมเครื่องนุ่งห่มใหม่ ซึ่งถือเป็นการประกาศการเริ่มต้นปีใหม่ของชาวกะเหรี่ยง ร่างกายของเจ้าวัดและแม่ย่าจีงเป็นร่างกายทางสังคมที่ชาวกะเหรี่ยง ให้ความหมาย และสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์สะอาด และความศักดิ์สิทธิ์ให้สมกับเป็นผู้ทรงศีลและห่างไกลจากสิ่งยั่วยุต่างๆ ดังเช่นบ้านเจ้าวัดที่จะต้องปลูกอยู่สูงกว่าชุมชน และเป็นผู้ดูแลเจดีย์ สัญลักษณ์ของชาวกะเหรี่ยงจึงเป็นสรงเสื้อผ้าซิ่นที่ทอด้วยกี่เอว ในพิธีไหว้เจดีย์ช่วงเช้าชาวกะเหรี่ยงโผด้ายเหลือง จึงมีการนำผ้าทอมาตากหน้าบ้าน เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนรู้ว่าเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงเพื่อคุ้มครองปกปักรักษา และให้ความสุขกับชาวกะเหรี่ยงเสื้อผ้าของชาวกะเหรี่ยงจึงไม่ได้เพียงบ่งบอกอัตลักษณ์แต่ยังมีความหมายถึงตัวตนของความเป็นชาวกะเหรี่ยงด้ายเหลืองลัทธิเจ้าวัดอย่างชัดเจน